หนูล้างรถค่ะ ออกแบบ และ create อันเดียวกันนี่หว่า อืม หาวิธีเล่นด้วยตัวเอง เราจะได้เรียนรู้ ให้เธอได้เรียนรู้ เอาน้ำใส่ดินแล้วดินมันเปลี่ยนแปลงสภาพ อืม มันเปียก หนูก็จิ้มจิ้มไปเรื่อย อืม happy ค่ะ happy มากเลย อืม เดี๋ยว เดี๋ยว YouTube แบนว่าไม่มีผู้ใหญ่ในนี้นะ น้ำเปลืองไหมเนี่ย มันก็เปลืองนิดนึงอะนะเธอนะ ใช่ไหมคะ เออ หนูหัดเล่นค่ะ หนูล้างรถโชว์ค่ะ ดูนะคะทุกคน เอสเซอร์กำลังฝึกล้างรถอยู่ค่ะ จักรยานเอสเธอร์สีเหลือง หนูว่าขี่มาเป็นปีแล้วค่ะ ตั้งแต่หนูหนึ่งขวบ ตอนนี้หนูหนึ่งขวบแปดเดือน <laughs> ปีตรงไหนวะ เนี่ย เพิ่งได้ทำความสะอาดก็วันนี้แหละค่ะทุกคน นี่ เปิดน้ำไหล ย้ายกับบาวา ได้มาลูก เอสเธอร์ล้างเสร็จหรือยัง Finish Is it finish? Yes. ไปปิดก๊อกน้ำ Off the valve เลย รดน้ำต้นไม้ด้วยไหม นั่นแหละ อืม ว้าว ก็วันๆไม่ทำอะไรนะครับ อยู่กับลูกก็อย่างนี้แหละ คุณพ่อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใด คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ มีไอเดีย
ดูให้เธอ ดูให้เธอหน่อย
ดูอะไรเธอดูเอเธอร์เหรอ
หน่อย
มีไอเดียในการแนะนำเลยนะครับเอเธอร์บอกว่าดูเอเธอร์หน่อยนี่ไง อ่ะนี่ creator ค่ะ หนูจะฝึกเป็น creator หนูจะเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ หนูอ่ะจะไม่ใช้ เอ ไอ ในการทำงานค่ะ หนูจะใช้ตัวเองในการทำงานค่ะ footage จริง footage real ใช่ไหมคะ คลิปที่แล้วเนี่ยเราไปเที่ยว เขาสวนกวางมาใช่ไหมลูก หนูจำได้ไหมหนูไปเที่ยวสวนสัตว์หนูเห็นอะไรบ้าง
เดีย
Deer
ยายเลย
Lion
เลย
ใหญ่ๆเลยวะ มีอะไรอีกนะ
ยายเลย
มีอะไรว่ายน้ำอ่ะไอ้เธอ เสือ ว่ายน้ำอ่ะ เล่นบอลอ่ะ ตัวอะไร ซิล ใช่ไหม ซิล
จับมือได้
เออ ใช่ค่ะ โอ้ creator ใหญ่เว้ย หนูเป็น creator ค่ะ โอเคไปปิดน้ำได้แล้ว เสร็จหรือยังได้เสร็จหรือยัง ไม่เสร็จเหรอ เออ หนูควรจะปิดน้ำแล้วลุงก้องเดินมาปิดน้ำแล้วเนี่ย ลุงก้อง
ปิดน้ำไหม
ปิดน้ำแล้วลุงก้องปิดน้ำแล้วค่ะเธอหมดเวลาเล่นแล้ว
ปิดน้ำลูกปิดน้ำปิดน้ำเด้อ
ปิดน้ำค่ะ ลุงก้องจะทำงาน
ปิดน้ำค่ะปิดน้ำค่ะ
โอเคค่ะ
พอแล้วพอแล้วย่าพอแล้ว
ขอบคุณค่ะลุงก้อง เอเดอร์ say thank you ลุงก้องนะลุงก้องปิดน้ำให้แล้ว หนูอ่ะหนูพอแล้วค่ะ ลุงก้องปิดน้ำแล้วลุงก้องจะใช้น้ำทำงาน เปียกหมดเลย
เก็บมาเลยเอา
โอเค ตัวเปียกต้องทำยังไงนะไอเธอ
ไปเปลี่ยนเสื้อนะ
หืม
เปลี่ยนเสื้อนะ
ฝนตกเฉอะแฉะแล้วเนี่ย ฝนตกพรำพรำสายฝนชุ่มฉ่ำทำให้ เปียกปอน เออ ฝนตกเฉอะแฉะ เชื้อโรคเยอะแยะลอยมากับ ฝน หัวเปียกต้องอาบน้ำถู เช็ดหัวเช็ดตัวให้ แห้งสนิท ดี bye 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 ครับ